ส่อง สาม สมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องน่าจัดในงบไม่เกิน เจ็ดพัน บาทภาคสอง ส่อง สาม สมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องน่าจัดในงบไม่เกิน เจ็ดพัน บาทภาคสอง สวัสดีครับ ผม Team Review นะครับ ในคลิปนี้ก็ขอมาส่อง สาม สมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องน่าจัดในงบไม่เกิน เจ็ดพัน บาทกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็ถือเป็นภาคสองแล้วนะครับ ส่วนจะมีรุ่นไหนบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันที่สมาร์ทโฟนรุ่น vivo วาย ยี่สิบ เอส มีราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสี่หนึ่ง คูณ เจ็ดสิบหกจุดสามสอง คูณ แปดจุดแปดสี่ มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดสาม กรัม มีหน้าจอแสดงผล ไอ พี เอส แอล ซี ดี Halo Full View Display ขนาด หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว อัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า ความละเอียดระดับ เอช ดี Plus เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon สี่หกศูนย์ Octa Core จี พี ยู เป็น Adreno หกหนึ่งศูนย์ ให้แรมมาที่ แปด กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ micro SD สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส สิบจุดห้า ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว เอ ไอ Triple Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง พร้อมระบบโฟกัสภาพแบบอัตโนมัติ พี ดี เอ เอฟ กล้อง bokeh ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล สำหรับทำภาพหน้าชัดเบลอ รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ กล้อง super macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ สามารถถ่ายภาพระยะใกล้สุดที่ สี่ เซนติเมตร ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีระบบปลดล็อกด้วยใบหน้า มีระบบผู้ช่วยอัจฉริยะ Jovi เอ ไอ Assistant รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ มีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ Fast Charging เก้าโวลต์ สอง แอมป์อีกด้วยครับ มาต่อกันกับสมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องน่าจัดหนึ่งงบไม่เกิน เจ็ดพัน บาท รุ่นที่สองกันเลยนะครับ กับรุ่น Poco เอ็กซ์ สาม Pro รุ่นแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสาม คูณ เจ็ดสิบหกจุดแปด คูณ เก้าจุดสี่ มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า กรัม หน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี Dot Display ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว อัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า เป็นแบบ Cinematic Screen ความละเอียด Full เอช ดี Plus หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย พิกเซล สามร้อยเก้าสิบห้า พิกเซล per inch มีค่า refresh rate ระดับสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมค่า Touch Sampling Rate ระดับ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ มีเทคโนโลยี แอล วัน วาย วาย ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass หก ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปดหกศูนย์ Octa Core มีระบบระบายความร้อน Liquid Cooling Technology หนึ่งจุดศูนย์ Plus ที่สามารถลดอุณหภูมิ ซี พี ยู ได้ถึง หก องศาเลยครับ จี พี ยู เป็น Adreno หกสี่ศูนย์ ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ มีให้เลือก หกกิกกับ แปดกิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง มีให้เลือก หนึ่งร้อยสิบแปดกิกกับ สองร้อยห้าสิบหกกิกครับ สามารถเพิ่มได้ด้วย micro เอส ดี card สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสอง for Poco ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว เอ ไอ Quad Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล พร้อมเทคโนโลยี โฟร์ in วัน Super Pixel ขนาด หนึ่งจุดหก ไมครอน รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ตัวที่สองเป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง ถ่ายภาพมุมกว้างสุด หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ สามารถถ่ายภาพระยะใกล้สุดที่ สี่สิบ เซนติเมตร กล้องตัวที่สี่เป็นเลนส์ depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ครับ ส่วนกล้องหน้า เอ ไอ ฝังบนหน้าจอ In Display Camera ความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล พร้อมเทคโนโลยี โฟร์ in วัน Super Pixel ขนาด หนึ่งจุดหก ไมครอน รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีคุณสมบัติป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสาม รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi ทู บาย ทู MIMO Dual Band และ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง รองรับพอร์ตเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C ให้แบตเตอรี่ความจุ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ Fast Charging ด้วยครับ สมาร์ทโฟน Poco เอ็กซ์ สาม Pro มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม หกกิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปดกิก ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และรุ่นแรม แปดกิก รอม สองร้อยห้าสิบหกกิก ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ มาถึงสมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องน่าจัดในงบไม่เกิน เจ็ดพัน บาท รุ่นสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ กับรุ่น Moto จี เก้า Plus มีราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดเก้าแปด คูณ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง คูณ เก้าจุดหกเก้า มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสามจุดสาม กรัม หน้าจอแสดงผล แอล ที พี เอส Max Vision Display ขนาด หกจุดแปด นิ้ว อัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า ความละเอียด Full เอช ดี Plus หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันห้าร้อยยี่สิบ พิกเซล สามร้อยแปดสิบหก พิกเซล per inch รองรับเทคโนโลยี เอช ดี อาร์ เท็น ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ จี Octa Core จี พี ยู เป็น Adreno หกหนึ่งแปด ให้แรมมาที่ หกกิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปดกิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ micro เอส ดี สูงสุด ห้าร้อยสิบสองกิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว Quad Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์ Ultra Wide Angle ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง สามารถเก็บภาพมุมกว้างสุด หนึ่งร้อยสิบแปด องศา กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ macro ความละเอียดสองล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง พิกเซลขนาด หนึ่งจุดเจ็ดห้า ไมครอนสำหรับถ่ายภาพระยะใกล้สุด สอง เซนติเมตร กล้องตัวที่สี่เปลี่ยน depth ความละเอียดสองล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง พิกเซลขนาด หนึ่งจุดเจ็ดห้า ไมครอน ส่วนกล้องหน้าฝังบนหน้าจอ In Display Selfie ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ พิกเซลขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ไมครอน มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีระบบสแกนใบหน้า รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ และ เอ็น เอฟ ซี รองรับการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C ให้แบตเตอรี่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็วแบบ สามสิบ วัตต์ Turbo Power อีกด้วยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับสมาร์ทโฟนสเปคเครื่องน่าจัดในงบไม่เกิน เจ็ดพัน บาทภาคสอง ถูกใจรุ่นไหนบ้างครับ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ท้ายนี้ผม Team Review ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า กันด้วยนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ